เออเออเออ น้องคนส่งมายืนเฮียงกัน เออเออเออ ผู้ใหญ่ผู้ เออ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  ผมมีถังสี ถังสีเออเออเออ
บริสุทธิ์พุทธศาสตร์ ของประการกัน และนายณรงค์ฤทธิ์ อาพลจิตในวันนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญกระผมให้ขออนุญาตนำเรียนเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ได้กรุณาสวมมงคลแฝดให้กับคู่บ่าวสาวเพื่อเป็นสิริเป็นมงคลขอเรียนเชิญ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้เถิด
เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองเฮงเฮงปังปัง
เอามาหลายๆหน่อยบ่เงินลูก
เอามาหลายๆเด้อลูกเด้อยาหลายหลาย ยาตั้งหกเจ็ดยาแปดยาพุ่นเก้ายาพุ่น
โอ้ห้องหอสวยมากนะคะ สีชมพูหวานเลย
ชายผู้ชายอยู่ทางขวา เสร็จแล้วสลับกันคุณพ่อ
เอาไม้ไว้ให้เพิ่น
คุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าบ่าวไปอยู่ทางเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวมาอยู่ทางเจ้าบ่าว
แต่เจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ต้องขยับ
เจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่ตรงกลาง
ออกเป็นของเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างขาง นะครับ คุณพ่อคุณแม่สลับกันเนาะ
เออสลับกันครับ
คุณพ่อคุณแม่สลับกัน ในลำดับที่เขาของหอนี่เป็นพิธีการสำคัญตั้งแต่ก่อนที่ผ่านมาเฮาทั้งสองเป็นโตเปล่าเหล่าเปื่อยเป็นผู้บ่าวเป็นผู้สาวไปเดิกมากคำกับบุญไปบัดนี้ผู้ชายก็มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้มีพ่อลุงแม่ป้าอาวาน้องนุ่ง ส่วนผู้ยิ่ง ก็มีพ่อปูแม่ยามีลุงมีป้า มีนามีบ่าวหลายท่านหลายคนเขามาเป็นครอบเป็นครัวตอนนี้มือ ลงสามเถื่อเด้อกราบลงลาอธิษฐานบาพุทโธเป็นผืนผ้าธรรมังเป็นบอนสังฆังเป็นยอดแก้วให้เงามันดอกหมื่นปีลูกหลานทั้งสองนอนในคืนนี้อย่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวขอผมครับเจ้าสาว เจ้าสาวโอเค เจ้าบ่าวครับ
ดีค่ะ คุณเตยวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ คุณอาร์ตเหรอคะ
ก็รู้สึกดี
ค่ะ
ดีมาก
ไม่ได้โดนบังคับใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะคะบ๊าย ดีค่ะ คุณตาลงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณออยช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็พิธี smooth มากกระชับ แล้วก็ไม่ยืดเยื้อค่ะ
ค่ะ
แขก happy เจ้าภาพก็ happy ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ